สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ ได้นำพาเพื่อนๆมา อัปเดตนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่มีการ ขุดหลุมโดนัทปรับปรุงดินไปนะครับ โดยใช้ กิ่งไม้ใบหญ้าและก็ของใกล้ตัวนะครับ ในการเสริมลงไปในดินนะครับ แล้วก็ใช้ดินหน้าดินเดิมกลบนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ที่ผมจะพาไปดูนะครับ เพื่อนๆคงจำสถานที่ และก็ บริเวณที่ผมตั้งกล้องถ่ายได้นะครับ คือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามุมที่ผมเคยจับภาพไว้ได้นะครับ มุมนี้นะครับเป็นมุมที่ผม ตั้งกล้องแล้วก็ขุดนะครับ เพื่อนๆอาจจะจำ ท่อนะครับ ท่อน้ำแล้วก็เครื่องนะครับ เป็นจุดสังเกตได้นะครับว่าเป็นต้นนี้นะครับ หลังจากผมได้ปรับปรุงดินนะครับ ด้วยหลุมโดนัทที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ หลังจากผ่านมา ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ต้นทุเรียนต้นที่ใกล้ตายนะครับ ก็ได้กลับมา มีใบเหมือนต้นอื่นนะครับ แต่ก็ ยังไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ แต่ก็ คือดีขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ ดูจากใบนะครับ เมื่อก่อนใบเขาแทบจะไม่มีนะครับ เหลือแต่ก้านนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มีใบ หนาสีเขียวเข้ม ถึงใบจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็สามารถปรุงอาหารเพื่อดำรงชีพของเขาได้นะครับ หลังจากมีใบชุดแรกออกมาได้นะครับ ใบชุดที่สองก็ ทยอยตามมานะครับ คือชุดยอดชุดนี้นะครับ ถึงจะ ไม่สวยสมบูรณ์เหมือนต้นอื่นนะครับ แต่แสดงให้เห็นว่า รากของเขามีการเดินแล้วก็ ปรับสภาพกับ กิ่งไม้ใบหญ้าที่ผมได้ใส่ลงไปในหลุมโดนัทนะครับ มีเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับ มีการ คอมเมนต์ แนะนำกันเข้ามานะครับ ว่าให้ผมอัปเดต ทุเรียนที่ได้ขุดหลุม ปรับปรุงดินไปนะครับ วันนี้ก็ พา เพื่อนๆมารับชมแล้วนะครับ ก็ตอบคอมเมนต์ไป ในตัวเลยนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ต้นที่ผมปรับปรุงดินนะครับ แสดงอาการแตกยอดสวยงามนะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกระยะหนึ่งนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ จะสวยเหมือนต้นอื่นๆนะครับ แต่วันนั้นนะครับผมไม่ได้ขุดเพียงแค่ต้นเดียวนะครับ ผมได้ขุดไปอีกหนึ่งต้นนะครับ แต่ว่า แป๊บๆอะไรเอ่ยอ้าว เจ้าสีหมอกนะครับ ที่ผมได้ขุดไปในหลุมใกล้เคียงก็คือต้นนี้นะครับ สภาพใกล้เคียงกันมากครับ นี่ครับร่องรอยการขุดดิน ยังมีร่องรอยให้เห็นนะครับ ต้นนี้นะครับ แตกยอดได้สวยงามกว่า ต้นที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ ส่วนผสมต่างๆที่ผมได้ใส่ลงไปก็มี ท่อนไม้นะครับ ใบไม้นะครับ จุลินทรีย์จาปลวกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ลืมไปอีกอย่างนะครับ ก็เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ผมได้ทำขึ้นเองนะครับ ใส่ลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นทุเรียนเขาก็ ตอบรับ และก็ ตอบสนองกับการ ปรับปรุงดินในครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้ ผมขอจากลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ